สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งครับสัปดาห์นี้ครับพาคุณผู้ชมมาศึก ISUZU CUP ครั้งที่ 32 นะครับ ISUZUCUP ลุยท้าโลกนะครับสำหรับในปีนี้นะครับ3ทศวรรษด้วยกันนะครับกับศึกมวยรอบที่ยาวนานที่สุดและได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับปีนี้ครับจากการแข่งขันเดิมจาก 5 ยกเหลือ 3 ยกครับแล้วก็คัดเลือกนะครับนักมวย 8 คนนะครับจากไทยไฟท์ลีกนะครับเพื่อหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะก้าวเข้าสู่ไทยไฟท์ระดับโลกนะครับ จะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวไปติดตามครับ
ค่ะท่านประธานฮาตาของตรีเพชรอีซูซุเซลตอบว่าผู้ชนะเลิศนะคะสำหรับ ISUZUCUP ครั้งที่ 32 จะได้รับรางวัลเป็นรถ Isuzu D-Max Spark นะคะเกียร์ออโต้พร้อมด้วยเงินสดอีก 500,000 บาท รวมมากกว่า 1 ล้านบาทนะคะ รองชนะเลิศจะได้รับ 300,000 บาท และผู้ชนะเลิศยังได้สิทธิ์ในการเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขันไทยไฟท์ปี 2023 ด้วยค่ะอีซูซุนั้นนะคะได้จัดศึก ISUZUCUP เป็นมวยไทยนะคะที่ยาวนานที่สุดมาเกือบจะครบ 40 ปีแล้วคือได้ 30 กว่าปีแล้ว ด้วยการสนับสนุนอย่างดียิ่งของประชาชนชาวไทยทุกท่านอีซูซุมุ่งมั่นที่จะสืบสานศิลปะป้องกันตัวประจำชาติไทยให้คงอยู่ต่อไป ระหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนศึก ISUZUCUP รูปแบบใหม่นี้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ